สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้ผมนั่งอยู่ร้านกำเนิดซาลอน หรือสถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ เมื่อเช้านี้นะครับได้รับโทรศัพท์จากลูกศิษย์ ที่อยู่อำเภอโนนไทยนะ จังหวัดนครราชสีมา อยู่จังหวัดเดียวกับช่างใหญ่ด้วยช่างใหญ่อยู่อำเภอชุมพวงนะครับอยู่ติดกับอำเภอพิมายนะ คนโคราชเหมือนกัน นะครับก็โทรศัพท์บอกว่า ช่างใหญ่ อยากจะได้ปัตตาเลี่ยนดีๆมาใช้หน่อย ดีๆทำไมแล้วที่ร้านมีปัตตาเลี่ยนตัวไหนบ้างเขาบอกว่า มีปัตตาเลี่ยนมีสายอยู่สองตัว แต่ไม่คม ไม่รู้จะไปรับที่ไหน เอาอย่างนี้พี่ส่งมารับคมกับทีมงานช่างใหญ่เดี๋ยวดูแลให้จบ แล้วอยากได้มีสายหรือไร้สายนะ เขาบอกเอาอยากได้แบบไร้สาย ช่างใหญ่ก็เลยแนะนำเจ้าตัวนะครับปัตตาเลี่ยน วอนนะครับ Senior Cordless ไร้สายนะ นะครับ ทีนี้ เขาก็อยากได้อะไร ปัตตาเลี่ยนกันขอบด้วย ทีนี้ ผมก็ถามพี่เขาว่าพี่ พี่คล่องหวีไหมชำนาญหวีไหมเนื่องจาก ช่างใหญ่จะแนะนำสองรุ่นนี้นะเป็นรุ่นนะครับ Magic Clip แบบ ไร้สายเหมือนกันนะครับแต่รองฟันมันครบนะไอตัว นะครับไอตัวเนี้ยนะครับรองฟันมันจะครบ มันจะมีรองฟันมาแปดเบอร์จากโรงงานนะพี่เห็นไหมมาดูมาดูนะครับซูมมาใกล้ครับตากล้อง ตากล้องนะครับชื่อช่างอูนะอยู่สะพานใหม่นะอ้วนๆ เจอเขาก็นะครับถ่ายรูปได้ขอทักทายเขาได้นะ นะฮะ รองฟันเหล็กกิบเหล็กนะ แล้วก็แถมหวีมาด้วยแต่เจ้านะครับ วอลนะครับซีเนียร์นะครับ แถมรองฟันมาแค่สามเบอร์นะมีเบอร์หนึ่งครึ่งเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ แถมหวีขาวมาให้อันหนึ่ง แค่นี้เอง ส่วนฝาครอบกันกระแทกสีแดงกับน้ำมันแปรงปัดเขามีให้อยู่แล้วนะครับที่หน้ากล่องในในกล่องนะครับ แต่ช่างใหญ่ก็เลยบอกว่าถ้าพี่นะครับ ใช้หวีคล่อง เป็นช่างอยู่แล้ว อ้าวแนะนำตัวเจ้าซีเนียร์เลยวอลนะครับซีเนียร์อะไร เนื่องจาก body มันสวย body สีอะไร body มันนะครับด้านล่างเป็นสีเงินสแตนเลสนะ แล้วด้านด้านบนเนี่ยเป็นฝาครอบสีดำนะครับ มีความเป็นเอกลักษณ์ครับมอเตอร์แรงน้ำหนักก็จะมากกว่าไอ้เจ้าตัว นะครับวอน Magic Clip สี แดงเลือดนกนะ เลือดหมูกับนกนะอันเดียวกันนะครับช่างอูก็กระซิบมาว่าเลือดหมูนะ เอาไปว่าหนูกับนกแล้วกันบวกกันไปเลยเดี๋ยวช่างใหญ่จะให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับ ผลิตนะครับที่อเมริกาและก็ฮังการีนะ ก็ภายใต้การควบคุมของวิศวกรครับ ของ อเมริกานะครับ นะครับก็เปิดขึ้นมาก็จะเป็นอะไร นะครับเจ้า รายใบรับประกันสินค้าก่อน ศูนย์บริการครับอยู่ที่ไหน ครับบริษัทผู้นำเข้าก็ Element เซเว่น จำกัดนะครับอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับแขวงแสมดำบางขุนเทียนกทมนี่เองนะ ใบรับประกันสินค้านะครับรับประกันเฉพาะมอเตอร์อย่างเดียวนะครับ หนึ่งปีเต็มนะนะครับ มาดู ดูดูดูว่ามีอะไรบ้างในกล่องนะ ก็จะมีนะครับเจ้า ปัตตาเลี่ยนน้ำหนักกระชับมือดีนะครับออกแบบมาได้ สวยงามนะครับเอามาดูเรื่องใบรับประกันก่อนนะครับ สำคัญยังไงนะครับ ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่นะใบรับประกันก็จะมีส่วนของที่เป็นสำหรับลูกค้า สำหรับส่วนที่สองของบริษัท เขียนชื่อที่อยู่นะครับเบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนระบุซื้อจากร้านกำเนิดซาลอนนะใส่เบอร์โทรอาจารย์ใหญ่ไปนะครับเบอร์โทรอาจารย์ใหญ่มีสี่เบอร์นะครับ ก็ใส่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 ก็ได้นะครับ หรือจะศูนย์อะไร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ ก็ได้นะครับนะเขียนสองส่วนเก็บส่วนสำหรับลูกค้าไว้นะครับเก็บแล้วก็ส่ง ไปรษณีย์ติดอากรสแตมป์ให้เรียบร้อยส่งเข้าที่บริษัทเลยนะครับบริษัทอยู่นี่นะครับ บริษัทก็จะมีนะครับข้อมูลฐานข้อมูลนะครับสอง สองที่นะทั้งของลูกค้าแล้วก็ของบริษัทเองผู้นำเข้าเห็นไหม serial number ครับรหัสสินค้า แล้วก็อะไร ใบรับประกันนี้นะครับเมื่อเกิด อยากจะส่งซ่อมบำรุง จะมีไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่เสื่อม มีปัญหาอะไรนะครับทุกอย่างมีอะไรรองรับ ให้ส่งใบรับประกันสินค้าสำหรับลูกค้านะครับส่งไปด้วย ให้บริษัทเขาได้เคลมซ่อมบำรุงให้นะ นะครับแล้วก็ในกล่องมีอะไรบ้างมาดูก็จะมีที่บอก ถ้ามีสายชาร์จใช่ไหม นะครับอะแดปเตอร์สายชาร์จอยู่เห็นไหมเปลี่ยนหัวได้สามหัวนะเนี่ยมาดู กดนะจะเปลี่ยนหัวนะถ้าไทยๆนะก็มีอะไรมีสองหัวที่เราใช้กันบ่อยนะครับเดี๋ยวหัวนี้จะใช้กันบ่อย กดลงนะครับกดลงแล้วก็ดันออกไป ถ้าจะเอาหัวมันเข้าก็แค่ดันเข้าไปแล้วก็ นะครับดัง นะ ถ้าอยากจะอะไร เปลี่ยนหัวก็กด กดแล้วก็อะไรเข้ามา แค่นี้ เห็นไหม หวังว่าทุกท่านคงทำได้นะครับ ถ้ามันฝืนก็ถ้ามันติดก็อย่าเพิ่งทำนะใจเย็นๆอย่าไปใช้กำลังเดี๋ยวมันพังอีกนะครับนะ เอา นะครับ มันใส่ไม่ไม่ไม่สนิทลงล็อกแล้วก็ ใส่มันลงล็อกนะ ในกล่องจะมีอะไรบ้างเห็นไหมฟันรองมีให้แค่สามเบอร์นะ ฟันรองคลิปเหล็กจากโรงงานนะครับช่างใหญ่ไม่แกะนะ เนื่องจากมันเป็นมาตรฐานของวอลนะครับอยู่แล้ว ยี่ห้อนี้ไว้ใจได้เชื่อถือได้นะ มันมีมาผลิตมาได้หกสิบปีแล้วเนี่ยตั้งแต่ช่างใหญ่ไม่เกิดเลย นะครับเห็นไหม มอเตอร์ครับอย่างแรง นะครับของแพงด้วย เห็นไหมฝาครอบกันกระแทกเนี่ยนะครับ ป้องกันอุบัติเหตุนะครับ ถ้าหล่นลงไปเนี่ยนะครับถ้ามันมีฝาครอบมัน มันอาจจะ ใบมีดไม่หักนะถ้าใบมีดนะครับหักมันก็ตัดไม่ได้ต้องเปลี่ยนใบมีดนะ นะครับแล้วก็ เห็นใบมีดไหม เป็นฟัน standard ก็จริงอยู่แต่ว่าปลายมันจะบาง เป็นใบมีดรุ่นใหม่นะมอเตอร์ก็รุ่นใหม่นะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้เก้าสิบนาทีนะหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ช่างใหญ่ก็ได้ทำการลับคมนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ สายนะครับ สายชาร์จ เดี๋ยวช่างใหญ่จะทดสอบด้วยการตัดเส้นผมจริงแล้วก็ ทดสอบไฟชาร์จเข้าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกัน เสียบไฟเข้าไปปั๊บ ครับตรงๆเลย นะครับ เห็นนะสถานะไฟชาร์จเข้านะติดนะดันเข้าไปตรงๆนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ กดที่หนึ่ง นะครับเครื่องแน่น หนึบเลยนะครับ แรงเห็นไหม อ้าวนี่คือสถานะไฟชาร์จเข้านะ แล้วก็อะไรดันออกตอนจะเอาออกก็แค่ดึงดึงนะครับดึงตรงๆนะ นะครับแล้วก็ นี่นะครับช่างใหญ่หยิบอะไร เส้นผมจริงๆนะครับซึ่งตัดเมื่อกี้นี่เองนะครับนางแบบ ลูกค้ามาจาก ลำลูกกาคลองสอง ปทุมธานีนะ ผมจะตัด ให้ดูเลย นะครับแรงขนาดไหนดู แรงขนาดไหนดู นะครับกระจุยหมดนะครับผมหนาๆเนี่ย หวานเจี๊ยบรับคมมาแล้วทดสอบความคมนะครับด้วยมุมปัตเตอร์ด้านขวา ตรงกลางแล้วก็ด้านไหน ด้านซ้าย นะครับเรียบร้อย ก็ ปัตเตอร์เลียนทุกตัวนะครับช่างใหญ่ก็จะดูแลบริการหลังการขายนะ นะครับสะดวกที่ไหนก็ซื้อที่นั่นนะครับแต่ช่างใหญ่เป็นตัวแทนจำหน่ายทีมงานช่างใหญ่ก็จะดูแล นะครับว่าจะเป็นการลับคมแล้วก็มีปัญหาอะไรก็ทีมงานช่างใหญ่จะติดตามนะครับการซ่อมบำรุงตั้งแต่ต้นจนจบนะครับให้สบายใจได้นะ นะครับร้านกำเนิดซาลอนเป็นตัวแทนจำหน่ายปัตเตอร์เลียนหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะเป็นยี่ห้อแบรนด์ดังที่มีรับประกันอย่างต่ำหกเดือนนะ แล้วก็ เจ้า ตัวมอเตอร์นะครับก็มีกำลังไฟนะพอดีนะครับ ถ้าไถไม่หมดหมายความว่าตัดยังไม่เสร็จเนี่ยไฟหมดก่อนหนึ่งชั่วโมงครึ่งทำไงก็แค่เสียบชาร์จแล้วไถต่อไง นะครับความยาวสายยาวเท่าไหร่สองเมตรห้าสิบ เพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วนะครับเดินอ้อมเก้าอี้ได้สบายๆ นะครับอย่าลืมที่จะใส่อะไรหยอดน้ำมันนะครับก่อนตัดหลังตัดนะหยอดมุม แล้วก็ลากยาวๆนะครับ ให้มันน้ำมันมันเคลือบที่ใบมีดมันหน่อยนะครับ วันนี้นะครับพี่
เอาที่เราถนัดนะอาจารย์
ลูกค้านะครับก็อยากได้หวีด้วยอยากได้แปรงปัดเศษผมด้วยเป็นของแอนดิสแท้นะของอเมริกานะนี่ก็อเมริกานะครับน้ำมันก็ยังเป็นอเมริกาเลย หวีที่ที่ช่างใหญ่นะครับจัดจำหน่ายให้พี่เขานะเป็นหวีแต่งบางพิเศษนะก็มาจากอเมริกานะทุกอย่างอเมริกาหมดเลย นะครับแล้วก็พี่เขาก็เอาตัวอะไร เจ้าตัว กันขอบเป็นรุ่น Detailer แอล ไอ นะ ไร้สายนะครับ มันดียังไงนะครับมันก็ สะดวกไม่เกะกะนะครับนี่เจ้าตัว ข้อดีของมันคือมีมีแท่นชาร์จนะครับ มีแท่นชาร์จถูกไหม มีแท่นชาร์จเหมือนกับมือถือเลย นะครับแล้วก็อะไร วางครับวางไปเลย วางไปเลย มีหัวชาร์จก็เหมือนเดิมนะครับผมบอกไปแล้วนะเรื่องหัวชาร์จนะ นะครับเราจะชาร์จผ่านแท่นนะครับก็ได้นะครับ ให้ดูเพื่อความสวยงามนะ เดี๋ยวท่านอยากจะเสียบให้ดู เสียบ เสียบไว้ตรงๆนะครับแล้วก็อะไร
ผมวางมีดอย่างนี้ถูก
นะ แล้วก็เสียบปลั๊กก็แค่นั้นเองแล้วก็มีอะไรเจ้าตัวมันจะมีรองฟันแถมมาให้สามเบอร์นะ แล้วก็รุ่นนี้มันจะแถมแปรงปัดเศษผมแล้วก็หวีมาให้ มาให้แค่นี้จริงๆ นะครับเจ้าตัวนะครับ วอนนะครับ Detailer นะ แอล ไอ เนี่ยครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทั้งคู่นะเมื่อกี้ก็ ลิเธียมไอออนจะเป็นแบตเตอรี่ที่ดีที่สุดนะครับของโลกตอนนี้ ที่เขานิยมเอามาใช้ เอามาผลิตใช้ร่วมกับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับทั้งหมดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงครับเสียงก็รับได้ไม่ได้ดังอะไรหรอก เดี๋ยวเอา บริจาคขนแขนช่างใหญ่หน่อย เห็นไหม ผมไหมเนี่ย ข้อดีของมันคืออะไร ลากครับใช้มุมลากซ้ายขวามันได้นะครับแล้วก็ใบมีดเป็น บางนะครับบางแล้วก็ถี่ไม่เหมาะที่จะไปไถตะลุยผมนั่นหนาขึ้นทรงเป็นเรื่องเป็นราวนะเก่งเรื่องแกะลายตรงลายโค้งกันขอบกันจรท้ายทอยขนอ่อนหนวดเขาเอาเป็นว่าหนวด หรือว่าเส้นผมทั้งร่างกายครับ ขนทั้งร่างกายเอาไปใช้ได้เลย นะครับแต่เราเป็นช่างตัดผมเราต้องใช้อะไร สูงๆเท่านั้นนะ ไม่ใช่ว่าเอาไปใช้อะไรโกนขนรักแร้โกนหนวดเขาให้ตัวเองนะครับแล้วไปใช้กับลูกค้าสำหรับลูกค้าให้ใช้กับลูกค้าโดยตรงนะครับอย่าไปเอาไปใช้ส่วนตัวนะ เดี๋ยวมาดูเรื่องไฟเข้านะครับของแท่นชาร์จนะ นะครับก็เสียบปลั๊กใช่ไหม ก็ดูสถานะไฟเข้านะครับ
น่าจะได้แล้ว
เห็นไหมมันโยกได้ไหมตรงนี้ทีเด็ดมันโยกได้ นะครับแล้วก็วางครับเห็นไหม วางลงมาเห็นไฟมัน วาบวาบขึ้นมาไหม นะ สถานะไฟเข้านะครับ ชาร์จเข้านะ ก็เอาซื้อไปใหม่ๆก็ไปชาร์จทิ้งไปเลยสองชั่วโมง สามเพราะว่ามันจะ มันเต็มแล้วมันจะตัดเหมือนมือถือนะครับให้สบายใจได้ถ้าเป็นของนะครับ ปัตเตอร์เลียนเนี่ย กันขอบของถูกๆชาร์จไปแล้วมันไม่ตัดนะ ชาร์จนานๆแบตเตอรี่บวมครับอันนี้พูดถึงยี่ห้ออื่นนะแต่ของดีๆของแพงๆเนี่ย ไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะ รับประกันมอเตอร์ หนึ่งปีเต็มแล้วก็
จอนนี่คือ
ลูกค้าเขาโอนตังมาแล้วนะครับหมื่นหนึ่งหมื่นกับ
ถ้ามัน เราเอาไปตามแนวที่ที่เขามีอยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์
หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบบาทนะสามสี่รายการนี้นะ
จอนแหลม หรือ
ช่างอยากจะรีบไปตัดผมต่อนะขออนุญาตนะครับก็
ถ้าตัดก็คือตัด
รีวิวอาจจะพูดเยอะหน่อยนะครับรายละเอียดก็
ตามหูอ๋อ
พยายามมาบอกมากล่าวให้พี่น้องประชาชนได้ เรียนรู้กันไปจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะ
ถ้าจอน
เพราะอะไร แต่ละท่านก็ถามว่าแท้หรือเปล่า แพงหรือเปล่านะครับช่างใหญ่ตัวนี้ Senior วอน Senior ขายอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาทนะ มีอยู่ประมาณโหลกว่าๆนะ ให้รีบมาสั่งซื้อนะครับอยากจะได้ไปใช้งาน ส่วนเจ้าตัวครับ วอลนะครับดีเทเลอร์ แอล ไอ นะครับขายอยู่ที่ สี่พันสองร้อย นะ นะครับมีอยู่ประมาณสองโหลนะให้รีบมาสั่งซื้อ ขอบคุณอุดหนุนขอบคุณนะครับทุกออเดอร์ทุกการสั่งซื้อที่อุดหนุนรายการเข้ามานะก็เพื่อ นำนะครับ คลิปวิดีโอดีๆนะครับให้พี่น้องประชาชนได้ชมกัน แล้วก็ ช่างใหญ่ก็จะมีนะครับทีมงานตัดต่อทีมงานถ่ายภาพนะครับ ก็ช่วยๆกันทำเพื่อให้ทุกคนได้มีความรู้กันออนไลน์นะ นะครับวันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอยากจะสั่งซื้อนะครับโทรศัพท์เข้ามาเลยที่บอกอ่ะ หรือจะ อยู่ใต้คลิปวิดีโอก็จะมี ลิงก์นะครับไม่ว่าจะเป็นกำเนิดซาลอน Facebook นะแล้วก็มี ไลน์ แอด
พวกนี้หรือว่า
นะครับกะเสมนะครับชื่อจริงช่างใหญ่นะเป็นชื่อ ไลน์ แอดนะ
นิ้วก่อน
สั่งซื้อได้ทุกช่องทางนะ ถ้าไม่มีคนรับโทรศัพท์ก็ให้โทรเป็นระยะห่างนะครับ สายละชั่วโมงนึงก็ได้หรือครึ่งชั่วโมงนะเนื่องจาก โทรศัพท์เข้ามามากเลยนะครับวันหนึ่งหกเจ็ดหกสิบเจ็ดสิบสายนะ ก็ขออภัยนะครับสำหรับบางสายอาจจะไม่ได้รับรับไม่ทันนะครับ มันโทรกลับไม่ไหวนะพยายามให้ทีมงานไล่โทรกลับอยู่นะครับก็ อดทนนิดนึงนะครับเนื่องจากช่างใหญ่ก็จะเป็นตัวเล็กๆนะ ระบบอะไรก็ยังไม่เรียบร้อยก็ขอให้ ให้กำลังใจช่างใหญ่ด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย